ครับผมสวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาด Walking Street Street Food Market นะเพื่อนๆ เห็นไหมฮะ ฝนตกครับวันนี้มาเลเซีย ตอนนี้เพิ่งจะหยุดตก ฮะ อะไรจารันอาโล จารันอาโล โจลันอาโล ของกินเยอะมากเลยเพื่อนๆนี่ผมเหนื่อยแล้วเที่ยวทั้งวัน ตอนนี้มาก็หาอะไรกินหาอะไรขบเคี้ยวกันนะเพื่อนๆนี่มีซูไหมมีทุกอย่างเลยเพื่อนมีติ่มซิม Excuse me, this is Jalan Alor, yeah? Jalan Alor Market. คนเยอะมาก ตอนนี้ฝนเริ่มหยุด สนนราคาอยู่ที่จานเล็ก 12 ริงกิต มันมีไก่สะเต๊ะด้วยนะ <laughs> มีผัดกะเพราด้วย <laughs> นี่ ผัดกะเพราอาหารตามสั่งนะ โอ้ยกินอิ่มแล้ววันนี้ นี่ก็อันนี้คุณเปียเข้าไปดูหน่อยไหม คุณเปีย เข้าไปดูหน่อยด้วย <laughs> ของไทย <laughs> คุณเปียเปิดกระเป๋าแล้วใส่เสื้อคุณได้ไหม เนี่ย ตอนนี้ว่าจะหาของขบเคี้ยว เข้าไปนั่งกินดูหนัง ของขบเคี้ยว เมื่อกี้อยู่ข้างนอกไอ้นี่ทุเรียนนะเพื่อนๆทุเรียน 28ริงกิต30 35ริงกิต25ริงกิต นี่ เยอะแยะเลย คุณเบี้ยอยู่ไหนอ่ะ มะพร้าว6ริงกิต You can take away อ่ะ Take meat and water in the bag อ่ะ Maybe one ละ one big one ละ <laughs> มะพร้าว เทใส่นี่เลยนะเดี๋ยวกลับบ้านไปกินนั่งกินดีๆ เพราะว่าเรานั่งดูหนังด้วย ยามียะ ยามี6ริงกิตนะ น้ำอ้อยเหรอYeah. How much sugar cane? How much? 5 ringgit. <laughs> Not 3 ringgit อ่ะ <laughs> Burma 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 Thailand <laughs> เอาไทยใหญ่ Very good neighbor. น้ำมะพร้าว Good good good. นี่อยู่นี่ Put in the bag อะ เมื่อกี้ข้างใน7ริงกิตตอนนี้ก็6ริงกิตต่อหนึ่งลูก6 3ริงกิตก็เท่ากับ1ดอลลาร์1ดอลลาร์ก็เท่ากับ20 25 22อิ่มแล้ว <laughs> เพิ่งกิน <laughs> ขอบคุณมาก มันก็มีหลายเชื้อชาตินะที่นี่ ทั้งพม่าก็มีไทยใหญ่ก็มี นี่ก็เป็นปลาหมึกนะเพื่อนๆ Mango sticky rice นะ ทุเรียนทุเรียนทุเรียน 48 15เดี๋ยวค่อยจัดทุเรียนนะเพื่อนๆ ก็ เลือกราคาตามใจชอบนะฮะ ของ XO 78 88 ริงกิต 68นี่น้ำมะพร้าวไอ้ตัวเดียวกันไหมที่เขาคั่นมาเนี่ยเมื่อกี้น่าจะตัวเดียวกัน6 ริงกิต นี่ก็เป็นทุเรียน มาเจออาหารไทยนะอาหารตามสั่ง น้ำไทย มี นี่ก็ได้ไทยฟู้ดรีสอร์ท โอ้โหของกินเยอะมาก เยอะจนเลือกไม่ทันแล้วว่าจะกินตัวไหน ก็มีหลากหลายนะ ถ้าเกรดดีๆหน่อยก็ ถ้าเป็น แบล็คทอนหรือไม่ก็หมูสันคิง ไม่เดินก็ไม่รู้ไหนๆก็มาแล้ว เอากระโปรงยกขึ้นหน่อยได้ไหม
ยกแล้วนี่ไม่ได้ดูที่ไหน
<laughs> เดี๋ยวมีเสียงนอกฟิล์มนะเพื่อนๆ เพราะว่า มะพร้าวนี่อร่อยนะมะพร้าวไฟนี่เขาเรียกมะพร้าวไฟ ที่คุณกินเมื่อกี้เป็นสีเขียวอันนี้เป็นนี่คือมะพร้าวไฟ อันนี้นะ นี่คือมะพร้าวไฟแต่คนละอีกหนึ่งสายพันธุ์ถ้าเป็นมะพร้าวไฟแท้ๆเนี่ย โอ้โหจะแบบตุ้มเลยจะแบบเหลืองโป๊ะ คุณเปีย เนี่ย ฮะ1 per กิโลฮะ อยากกินเงาะไหม
นี่เดี๋ยวเราลองกัน ลองกันด้วย
ลองกันไอ้ฝั่งนู้นมันขายเท่าไหร่
เอาไม่ใช่ ลองกอง
ฮะลองกองไง ไอ้ฝั่งนู้นมันก็ขายเงาะใช่ไหมเดี๋ยวไปซื้อของมาหน่อยไป
โอเคไม่มีแล้วปะ
นี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะ ทุเรียนของ มีเยอะมาก Black Gold 140 140 กิโล นี่ก็เป็น street food นะเพื่อนๆ แต่เป็น street food ที่ สำหรับ tourist area นะครับ เดี๋ยวผมจะไปอีก area หนึ่งก็คือถ้าจะกินทุเรียนนะ Double S2 จะอยู่ที่จุดขายทุเรียนทั้งแถวเลยนะขายแต่ทุเรียน นะเพื่อนๆ นี่ผมถ่ายให้ดูแบบคร่าวๆ โอ้ ตรงนู้นก็มีให้หนู เดี๋ยวพาไปให้ดูว่าราคานี่ ช่วงนี้จะราคามันจะแพงอยู่ แต่มันไอตัวที่ผมบอก Double S2 เนี่ย มันจะ 30 ริงกิต คุณเปียมา อันนี้มาเจอ ซุ้มทุเรียนอีกซุ้มหนึ่งเดี๋ยวพามาดูอีกซุ้มหนึ่ง เสร็จแล้วก็เดี๋ยวผมก็ต้องกลับที่พักละ คุณเบียร์มา นี่คือ ทุเรียน อ๋อ นี่ผมเคยเห็นในคลิปละ 60 ริงกิตฮัลโหลฮัลโหล
Musang King Black Thorn.
Musang King Black Thorn ราคาก็ยังแข็งๆอยู่
Hello.
นี่ 88 ริงกิตนะเพื่อนๆ ก็ จะเป็นราคาที่ยัง แพง แรงๆหน่อย ก็ คงจะ ให้ไปดูคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับ ว่าผมจะไปดูDouble S2 นะ อยู่ที่อีกแหล่งอีกจุดหนึ่งเดี๋ยวจะพาไป ก็ ใครชอบก็กดไลค์ผมหน่อยนะครับ แล้วก็ กด Subscribe เพื่อที่จะ ได้เห็นว่าผมมีคลิปโน่นคลิปนี้ออกมานะครับ ผมไม่มีการตัดต่ออะไรนะเพื่อนๆ ถ่ายปั๊บลงปั๊บ ลักษณะแบบ กินนู่นกินนี่เสร็จแล้วก็ลงเลย อาจจะไม่หวือหวาหรือว่าอะไรยังไง ก็ ถือว่า real time <laughs> ครับผม ขอบคุณมากนะครับที่รับชม สวัสดีครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ มาเลเซีย ยามค่ำคืน